ถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่กับผมที่ ตลาดโบเบ้สัญจรกกกระทอนนะฮะ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน DK เนื้อสดนะครับ เนื้อควายนะครับปีกส่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อค้านะครับ นี่นะฮะพ่อค้าหน้าตาหล่อมาก
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อท็อปครับผม
ชื่อท็อปนะครับ
ร้านเนื้อดีเคครับ
ร้านเนื้อ DK นะฮะชื่อท็อปนะฮะเนื้อนี่เป็นเนื้อควาย
ใช่ครับมีวัวแล้วก็ควายครับ
เนื้อควาย วัวกับควายนะฮะนะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยอันนี้เขาเรียกเนื้ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อเศษต้มครับ
เนื้อเศษสำหรับต้มนะฮะ อันนี้
อันนี้เป็นเนื้อลาบก้อยครับซอยจุ
เนื้อลาบก้อยนะครับซอยจุนะฮะสำหรับคนที่ชอบนะฮะอันนี้แล่เอาพวกใยมันนี่ออกหมดแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นเนื้อย่างคั่วแกงผัดครับทำแดดเดียว
เนื้ อย่างคั่วแกงผัดนะฮะถือไม้ไว้เลย นี่ไม้
เครื่องใน
อันนี้เป็น
ใช่ครับมันจะมีเนื้อวัวกับเนื้อควายอยู่ด้วยกันครับนี่จะเป็นพวกเครื่องในสดครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องในนะครับ คือเนื้อวัวเนื้อควายนี่เรา
แยกไว้ครับ
แยกยังไง
นี่ครับแบ่ง
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นวัวนี่เป็นควายครับ
ควายมันจะสีเข้มกว่านะลูกค้านะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยสังเกตนะบางร้านนี่เขาบอกว่าแยกยากมากนะฮะอันนี้แยกไว้ให้นะ
แยกไว้
ควายจะสีเข้มกว่าเนื้อวัวนะครับนะเพราะว่าบางท่านก็ไม่ทานเนื้อควายบางท่านก็ไม่ทานเนื้อวัวนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเขาเรียกขี้เพี้ยแล้วก็เพี้ยนะครับ
เพี้ย ครับผม มีเพี้ยมีดีครับ
แล้วก็มี อันนี้ดีเนาะ
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นสบายนางเครื่องในนะครับ
ครับมีครบครับผม
ผ้าคีริ้วนะฮะมีครบชุดนะฮะเป็นชุด สำหรับทำลาบต้มนะฮะลาบต้มหรือเอาไปย่างก็ดีนะครับ ร้าน DK นะครับ DK เนื้อสดนะฮะเนื้อวัวเนื้อควายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0934967196 ครับ
0934967196 นะครับพี่ท็อปนะฮะ
ครับผม
พี่ท็อปนะฮะขาย เนื้อวัวเนื้อควายสดนะครับสดใหม่แน่นอนนะครับจะอยู่กับเราวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะฮะที่สามแยกกุกกระทอนนะครับก็มาใช้บริการกันได้นะฮะพ่อค้านี่หน้าตาดีนะครับนะที่เจอตัวนี่ยิ่งหล่อเลยนะครับนะ ฮะตลาดเรานี่น่าจะคนนี้หน้าตาดีที่สุดนะครับใครที่สนใจนะครับแล้วก็เนื้อนี่ถ้าเป็นผู้หญิงหน้าตาดีนี่ลดให้ไหมมาซื้อ
ลดพิเศษเลยครับ
<laughs> เราจะมีลดพิเศษให้นะครับนะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะฮะที่จะมีงานเลี้ยงมามีอะไรนะฮะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 4967196 นะฮะติดต่อพี่ท็อปได้เลยนะครับ อยากจะได้เป็นเนื้อสันก็ดี เป็นเครื่องในก็ดี แล้วก็นัดรับได้เลยนะฮะยกเว้นนะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะสั่งเยอะๆนะครับ สั่งเยอะๆเนี่ยนะฮะ ก็โทรบอกเดี๋ยวเอามาส่งนะครับ เป็น 50 โล100 โลก็แล้วแต่นะฮะมีหมดนะครับ เอาเยอะเท่าไหร่เราก็จัดให้เลยนะฮะ
ได้ครับ ครับผม
นะครับพี่ท็อปนะครับ เราจะเจอกันนะครับ ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ ตรงสามแยกกกทรนี้นะฮะนะครับ ร้านนี้เลยนะครับ DK นะครับ DK เนื้อควาย เนื้อวัวนะครับ สดใหม่แน่นอนนะฮะร้านนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มีการตรวจสอบจาก ปศุสัตว์เนาะ
ครับผม
นะครับ ตรวจสอบแล้วก็เข้าโรงฆ่าสัตว์ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ DK เนื้อสดนะฮะพี่ท็อปนะครับนะฮะแล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ